สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องเนาะค่ะ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ภาพชัดเสียงชัดปะเนาะค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วแจ้งผลการรับชมให้แอดเด้อจ้าว่าภาพชัดเสียงชัดบ่ ชัดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณเหนือฟ้าที่แจ้งผลการรับชมนะคะ ภาพชัดเนาะค่ะ ภาพชัดเสียงชัดเนาะจ้า <coughs> สำหรับมื้อนี้นะคะแอดก็จะมีแนวทางลับสายเขมรนะคะ FC เป็นเลขลับสายเขมรเนาะค่ะ ก็ได้ลงให้ FC ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็หลายๆคนก็ยังทักมาหาแอดหลายนะคะ ทักเข้ามาหลายเนาะค่ะ ว่ารอรับสายเขมรอยู่เด้อแอด แอดก็ลงไปให้แล้วนะคะ แต่ว่ากะบ่เป็นหยังเพื่อ FC ท่านใดที่ยังบ่เห็นเนาะค่ะ มื้อนี้แอดกะมานะคะมา ขึ้นไลฟ์สดเว้ากับ FC แล้วกับให้แนวทาง FC อีกคือเก่าเนาะค่ะคุณกนกวันนะคะ สวัสดีค่ะแอดขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชัดเจนค่ะแอดกับภาวนาเนาะค่ะให้ FC นะคะโชคหมานสำหรับแนวทางที่แอดนะคะนำมาเสนอ FC เนาะค่ะก็อยากให้ FC ได้โชคได้หมานนะคะ จังตามตัวเลขหมองใดที่เพิ่นว่าแม่นหมองใดที่เพิ่นให้ถือให้เข้ามาเนาะค่ะก็ได้ตามมาแบ่งปัน FC นะคะ จังลับสายเขมรนะคะงวดแรกที่เพิ่นให้มาก็คือเพิ่นให้มา06ก็ออก06ตรงๆเนาะค่ะและงวดที่2เพิ่นให้มา462มันออก246เนาะค่ะมันเป็น3โตแต่ว่า3โตโตดนะคะถ้า FC ท่านใดที่เอาไปหมุนนะคะ6ประตู6ที่นั่งก็จะได้3โตตรงๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะสำหรับลับสายเขมรเนาะค่ะ4งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้เนาะค่ะกับ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แต่ว่า ลับสายเขมรนี่เพิ่นส่งแนวทางมาหาน้องเบลโดยตรงเลยนะคะน้องเบลพารวยเนาะค่ะ แล้วก็น้องเบลก็ได้นำมาแบ่งปันกับ FC แล้วก็ทางทีมงานนะคะ แต่ละช่องเนาะค่ะที่น้องเบลเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ คุณมงคลนะคะ ขอ3ตัวด้วยนะจ๊ะ จะได้ช่วยโอนทำบุญอ่ะกับภาวนาขอให้มันเข่าอีกคืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ คุณธนิดามันบ่ค่ะคำแอดอ่านบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ภาษาอังกฤษเนาะก็บางครั้งแอดก็ <coughs> จะอ่าน บ่ถือเนาะค่ะ มาแล้วมาแล้วเพิ่งเลิกงาน <laughs> เพิ่งเลิกงานบ่ค่ะ เข้ากะใดเข้ากะบ่ายบ่ ก็เลิกค่ำแท้ เพราะว่าน่าจะ2 ทุ่มบ่ค่ะ สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะไทยอยู่ไทยนะคะ สำหรับแนวทางลับสายเขมรนะคะ เพิ่งกับปล่อยนะคะ เพิ่งกับปล่อยไปแล้วเนาะค่ะและแอดก็ได้ลงแนวทางให้ FC ไปแล้วนะคะและหลายๆคนยังทักมาหาแอดหลายเลยเนาะค่ะว่ารออยู่นะแอด รอรับสายเขมรอยู่นะคะ รอฟังจากแอดเนาะค่ะอ่ะก็ ยินดีนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่เพราะว่าตอนนี้นะคะบอกง่ายๆก็คือ เพจปลอมเฟซปลอมนะคะ ปลอมหลายแห้งเนาะค่ะจาก FC จะเชื่ออันใดนะคะบ่ว่าจะเป็นแนวทางต่างประเทศ แนวทางของรัฐบาลไทยเนาะค่ะแต่ช่องจริงนะคะส่วนมากนะคะ ลับสายเขมรรับอิสราเอลนี่เนาะค่ะที่เพิ่นส่งให้มันจะบ่มี แนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะมันจะมีแต่รัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ที่เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะ FC เพิ่นก็เลย FC บางคนก็เลยสับสนนะคะเพิ่นก็เลยว่ารอฟังจากแอดนี่ละนั่งถ้าฟังจากปากแอดนี่ละเนาะค่ะ ขนาดฟังจากปากแอดคักๆนะคะ เขาก็ยังเอาไปเฮ็ดไปดัดเสียงเนาะค่ะไปดัดเสียงไปเฮ็ดปาก เป็นเสียงที่เขาจะให้ออกมาเว้าตามคำเว้าของเขาก็มีเนาะค่ะแอดไปเห็นโอ้เป็นหน้าแอดรูปแอดก็คือเดี๋ยวก่อนอื่นนะขออนุญาตแจ้งเตือน FC ก่อนนะคะก่อนจะให้ตัวเลขแนวทางนะคะอันนี้คือย้ำเตือนเลยนะคะ ถ้าเป็นรูปแอดหนาแอดแม่นเป็นปากแอดที่เว้าเนาะค่ะเพราะว่าแอดเห็นมาแล้วก็คือ เป็นรูปแอดเป็นหน้าแอดเนาะค่ะก็เป็นนางเว้าแต่ว่าเสียงเขาไปดัด FC ต้องฟังออกอยู่ดอกว่าเสียงดัดมันเป็นยังไงเนาะค่ะแต่ว่าบางคนก็อาจจะเชื่อนะคะ เป็นเสียงดัดนะคะให้เข้ากลุ่มเนาะค่ะถ้ามีการเข้ากลุ่มแล้วเสียเงินนะคะก็เข้ากลุ่มเว็บ หวยเว็บซื้อเลขของเข้าเจ้าหั่นละค่ะ FC ก็ต้องไปเข้าด้วยจ้ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางแอดน่ะลงให้ในช่องไปเลยนะคะ FC ก็คือเห็นในช่องไปเลย ถ้าบ่เห็นตัวเลขก็คือเลขยังบ่มาแค่นั่งคุยกันเนาะค่ะถ้าเลขมาแอดก็ลงให้เห็นไปเลยบ่มีการให้เขาไปเอาในกลุ่มบ่มีการเสียเงินให้ FC ฟรีๆเนาะค่ะเพราะว่ามันก็บ่ได้การันตีว่ามันจะถูกนะคะ FC แอดก็บ่ได้การันตีว่าเลขมาในนี่ที่แอดจะโชว์จะให้ FC เบิ่งนี่มันถูกให้พากันไปซื้อเอาก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะมีแต่ว่าเป็นแนวทางเด้อให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขน่ะมันมีเข้ามีหลุดนะคะก็บ่มีไผรู้แต่ว่าตามสถิตินะคะสถิติที่ผ่านมาเพิ่นให้มาน่ะมันเข้ามันถูกมัน แม่นของเพิ่นเนาะค่ะแอดก็เลยได้นำมานะคะแบ่งปันให้ FC นะคะเพื่อ FC มักชอบนำนะคะเพื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อมีโชคนำเพิ่นค่ะมันถูกนะคะคืองวดที่ผ่านมานั่นล่ะ3โตนะคะแล้วก็งวดก่อนนั่นก็2โตตรงๆ06เนาะค่ะผู้ใดไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็จะได้2โตท้ายนะคะ06ตรงๆไม่ได้กลับนะคะ อ่ะคุณละอองสวัสดีนะคะ ก็คือ แจ้งเตือน FC เนาะค่ะไว้นี่แหละค่ะถ้ามีการเอิ้นเข้ากลุ่มนะคะมันจะเป็นหน้าแอดเป็นรูปแอดแล้วก็เป็นรูปแอดที่ทักไปหา FC บ่ว่าสิทักไปใน LINE ใน Messenger ในอิหยังก็ช่างเพราะว่าแอดมินนี่จะบ่ทักหา FC นะคะนอกจาก FC จะทักมานะคะแอดจะตอบกลับ บางเทื่อแอดยังบ่ได้ทักเข้าไปอ่านยังบ่ทันได้ตอบกลับเลยเนาะค่ะเพราะว่าแอดก็ คือว่าอยากหลายงานหลายอย่างเนาะค่ะใน LINE FC ทักมาหาหลายแอดก็บ่ได้นั่นนะคะ เพราะว่าที่แอดให้แอดไลน์น่ะก็มีคนขอ ID LINE แอดเพิ่น สิส่งตัวเลขแนวทางให้พอดีแอดลงไป ในช่อง FC ก็แอดมาหลายมาขอเลขเนาะค่ะแอดก็เลยให้แอดก็ให้รอนะคะให้รอคือแอดจะลงให้นะคะจะลงให้ในเพจแต่ว่าผู้ใดมีตัวเลขแนวทางอยากแบ่งปันน่ะให้ส่งมาให้แอดเลยเดี๋ยวแอดก็จะเบิ่งสถิติแล้วก็แอดก็จะเอามานะคะมาบอกมา แบ่งปัน FC ในช่องของแอดเนาะค่ะผู้ใดที่อยากแบ่งปันนะคะอยากแบ่งปัน เพื่อนๆเนาะค่ะ ใน เพื่อนๆที่เป็น FC ของแอดในช่องของแอดนะคะก็ให้ส่งตัวเลขเข้ามาได้เดี๋ยวแอดจะนำมานะคะนำมาแบ่งปันให้ FC เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าสิทักมาขอตัวเลขน่ะให้รอเบิ่งในช่องไปเลยนะคะ เพราะว่าแอดจะบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะจะบ่ค่อยมีเวลาไปอ่านไปตอบเพราะว่าหลายคนอีหลีเนาะค่ะเป็นร้อยนะคะ FC ที่ว่าขอเลขลับสายเขมรหน่อยทั้งที่แอดก็ลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือว่าล่ะก็เข้าใจ FC บางคนมันก็ว่าต้องรอฟังจากแอดนี่เนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวเตรียมจดเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขปล่อยไปแล้วนะคะ ปล่อยไป 2-3 วันแล้วเนาะค่ะ แต่นี่ก็เห็น FC ทักมาหลายแอดก็เลยมาขึ้นนะคะมาขึ้นให้ FC อีกเพื่อบางคนยังไม่เห็นเนาะค่ะอาจจะรอหรือว่าอาจจะรอจากฟังจากแอดนะคะอ่ะให้เตรียมแคปเตรียมจดเลยนะคะ ตัวเลข 3 ตัวมี 2 หางเหมือนเดิมนะคะงวดที่ผ่านๆมาเพิ่งก็ให้3ตัว2หางเนาะค่ะสำหรับลับสายเขมรนะคะ มันจะมี3ตัวอยู่2ชุดนะคะแล้วก็เลข2ตัว3ชุดเนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวแอดจะให้ดูตัวเลขเลยนะคะ อ่ะนี่เนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ลับสายเขมรนะคะ แนวทาง ประจำงวดที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ 103 และ 528 นะคะ FC อย่าลืมตัดด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมตัด 2 ตัว แต่ว่า 2 ตัวที่เพิ่นหนีมาให้มันก็อยู่ในเลข 3 ตัวนะคะล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดออกมาแค่ 03 01 แล้วก็ 28 แต่ 13 เพิ่นบ่ได้ตัด FC อย่าลืมนะคะ แล้วก็ 52 58 นี่เนาะค่ะ มันจะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ เป็น 6 หางเนาะค่ะสำหรับเลข 2 ตัวนะคะ ถ้าเขียนให้หมดก็จะมี 13 52 แล้วก็ 58 เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือที่แอดเขียนให้ก็เขียนตามที่เพิ่นให้มานะคะกะเพิ่นส่งให้น้องเบลแบบนี้เนาะค่ะ น้องเบลเพิ่นกะเขียนให้ FC แบบนี้นะคะ แล้วแอดกะให้เป็นตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปเขียนเพิ่มเติมเดี๋ยว FC จะว่าตัวเลขคือบ่ตรงกันคือบ่คือกันเนาะค่ะนี่นะคะเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางลับสายเขมรนะคะ ชัดเจนเนาะค่ะ FC ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คุณอำพรบอกว่า 328 สวยครับอ่ะกันแล้วแต่มักเนาะค่ะก็ให้เอาไปจับหรือว่าจะเอาเลขเนี่ยในชุดเนี่ย6ตัวเนี่ยเอาไปจับหมุนจังไดก็ได้เนาะค่ะ FC ก็สุดแล้วแต่ FC นะคะ มักชอบแบบใดเนาะค่ะก็ไปจับคู่เอาก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเนาะค่ะผู้ใดที่มีสูตรคำนวณหลักร้อยนะคะ ที่ว่าแม่นๆเนาะค่ะก็เอาลองเอามาจับใส่ นะคะลองเอามาจับ นะคะเบิ่งเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลับสายเขมรเพิ่นก็ให้มานะคะ มี3ตัว2ชุดเนาะค่ะ103แล้วก็528ส่วน2ตัวก็ตัดออกมาจากเลขในเลข3ตัวละค่ะก็แต่ว่าเพิ่นตัดให้มีแค่03 01แล้วก็28นะคะ FC มักชอบก็ลองไปหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะวันนี้แอดก็บ่รู้คือกันว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุดเนาะค่ะ แต่สถิติเพิ่นให้มาน่ะ มันเข้ามา2งวดติดที่ออกสื่อนะคะให้ FC ได้รับชมรับฟังแต่ก่อนหน้านี้น่ะเพิ่นก็ถูกมา4งวดติดเนาะค่ะ คุณละอองเห็นลงแต่ไม่แน่ใจ <laughs> แม่นค่ะก็ให้ระวังเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปลอมหลายแล้วก็ซื้อหลายเนาะค่ะก็ FC ก็ให้ใช้ ดุลพินิจของ FC นำเนาะค่ะ แต่ว่าจากน้องเบลนะคะ จากน้องเบลนั่นก็แม่นแต่ว่าตอนนี้ช่องน้องเบลก็คือว่าล่ะเกลื่อนเลยก็คือ ปลอมหลายนะคะกับ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังดีๆน้องเบลเพิ่นก็ย้ำเตือนใน FC ในช่องทางของเพิ่นแต่ว่า บางคนก็ยังหลงเข้าไปได้หลงเข้าไปเสียเงินก็คือ แนวทางน่ะก็คือแนวทางเนี่ย เป็นการให้ฟรีๆนะคะเพราะว่าพวกแอดนี่นำตามแนวทางให้ FC นี่โดนแล้วผู้ใดเป็น FC อีหลีเนี่ยจะรู้ว่า 4-5 ปีแล้วเนาะค่ะก็คือจะให้ฟรีบ่มีการให้ได้เสียเงินเลยเนาะค่ะถ้าเสียเงินน่ะมันเป็นมิจฉาชีพอยู่แล้วอย่าไปเสียเงินถอย FC แต่ FC เอาไปลงทุนน่ะ ก็ เสียเงินแล้วนะแม่ค่ะตัวเลขน่ะมันบ่ได้ ถ้าสมมุติว่ามันถูก เฮา ไปเสียเงินออกมาแล้วเฮามาซื้อถูกมันก็ดีไปแม่นบ่ค่ะเพราะว่าเฮามันก็บ่รู้ว่ามันจะถูกหรือบ่ถูกเนาะค่ะ อันนี้ แต่แอดแนะนำเลยว่าถ้ามีการให้เสียเงินเข้ากลุ่มไปเอาแนวทางบ่ต้องไปเอาเนาะค่ะหาเบิ่งในช่องใดที่ฟรีๆที่เพิ่นเว้าให้ FC มักชอบก็เอาโลดหรือว่าความฝันเจ้าของหั่นล่ะค่ะสำคัญผู้ใดคำนวณเป็น ก็คำนวณเอามาเบิ่งมาเปรียบเทียบแต่ละ แหล่งที่เพิ่นให้มานะคะจังรับอิสราเอลที่เพิ่นให้เคยให้ถูกมาเบิ่งว่ามันสิเข้ากับเพิ่นบ่ลับสายเขมรมาเบิ่งว่ามันสิเข้ากับเพิ่นบ่นั่นล่ะค่ะก็จับเอามาใส่กัน หั่นล่ะ FC เนาะจ้ะแล้วก็ หรือว่า บ่ฝันบ่หยังมักชอบเลขที่เพิ่นเอาให้นี่ก็ สามารถนำไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยเนาะค่ะ คุณธัญนันท์นะคะ58ฝันเห็นคนเกิด2485ก่อนฝันเห็นคนเกิด2491อายุ74เป็นตัวเลข 5885ตรงอ๋อ5885แล้วก็528 528รับสายเขมรตรงกับรับอิสราเอลเลยเนาะค่ะรับอิสราเอลให้582เนาะค่ะ FC เบิงดีๆนะจ๊ะมันจะเป็นตัวเลขตรงกันแต่ว่ามันแค่สลับตำแหน่งเนาะค่ะสายเขมร528รับอิสราเอล582ถ้าเขาตัด2ตัวมันก็จะมี5885นำเนาะค่ะ2882แล้วก็5225ถ้าตัด2ตัวนะคะ สำหรับรับสายเขมรเนาะค่ะแอากาให้ FC นะคะนำเสนอ FC แล้วเนาะค่ะ FC ก็ พิจารณาเอาเนาะค่ะมักชอบนะคะก็นำไปหยิบจับลอตเตอรี่ถ้าว่า528 285นี่ ย่านอันอยู่เนาะค่ะมันไปตรงกับเลขลับอิสราเอลนำนะคะ ก็ฝ่าวหาเห็นอยู่ไสก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะบ่ได้โตตรงกะหาโตกลับไว้เพื่อมันได้รางวัลมันมีหลายรางวัลในรุ่นหลายรางวัลนะคะอาจจะเป็นเลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวหรือว่าจะเป็นเลขเลขรางวัลที่1ถึงรางวัลที่5ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ FC จังใดกะ ขอให้ FC เนาะค่ะ มันๆนะคะเฮงๆปังๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางลับสายเขมรนะคะ ถ้าออกอากาศงวดนี้นะคะก็จะเป็นงวดที่3เนาะค่ะที่ทางทีมงานได้มาแบ่งปัน FC นะคะ ถ้าเข้างวดนี้ก็จะเป็น3งวดติดนะคะ จังใดก็ให้เฮงๆปังๆเด้อจาก FC เดี๋ยวเจอกัน นะคะคลิปหน้าจะไปตามตัวเลข อาจารย์ใดสำนักใดมาฝาก FC ก็รอติดตามนะคะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์สดเลยนะคะสวัสดีค่ะ